บุษบาลุยไฟค่ะ ใครเป็นเหมือนดิฉันบ้าง รอคืนนี้ตอนที่ เจ็ด แล้ว ส่งกำลังใจให้พระเอกค่ะ เจ้าหุ่นโดนให้ตัดใจจากนางเอก ส่วนแม่ลำจวนก็น่าสงสาร
ต้องส่งกำลังใจให้ลำจวนสิ เพราะตอนนี้กำลังสู้หนักเลยนะฮะ
ใช่ อยากจะเรียนหนังสือมาก คือตัดกลับมายุคเราเนี่ย พ่อแม่บอกไปเรียนพิเศษสิ ไปเลยไปเลย หาตังค์ให้เรียน
เออ
แต่ลำจวนกว่าจะได้อ่านหนังสือสักเล่มมันเป็นเรื่องที่ดูผิดบาปมากๆ มันเลยทำให้เรื่องนี้มีความน่าสนใจหลายอย่าง โดยเฉพาะผู้หญิงที่ย้อนกลับไปในยุคสมัยนั้นรัชกาลที่สาม เรื่องราวตรงนี้ซับซ้อนต้องศึกษาเยอะ วันนี้คุยกับทั้งผู้เขียนบทประพันธ์ แล้วก็
แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นสุดแซ่บเป็นผู้หญิงที่แซ่บที่สุดในยุคสมัยรัชกาลที่สามนะฮะ
เอ่อ เป็นไอดอลของยุคนั้นถึงขนาดนางเอกต้องไปเกาะเสาแอบดูเธอคนนี้เลยทีเดียว
แซ่บมากวันนี้มาคุยกันเรื่องราวเป็นยังไงเพราะว่าแม้แต่คนเขียนบทประพันธ์ต้นฉบับแล้วก็เขียนบทโทรทัศน์เนี่ยก็เป็นผู้หญิงด้วยน่าจะถ่ายทอดประเด็นออกมาได้แซ่บมาก
ค่ะ จ้ะ แน่นอนค่ะ ตรงนี้มีคนผิดอยู่คนเดียวคือคุณซึ่งเป็นผู้ชาย
อ๋อ ไม่เป็นไรวันนี้เปิดพื้นที่ให้เรื่องของผู้หญิงแนะนำเลยดีกว่าข้างตัวปาร์คนะฮะตอนนี้เองอยู่กับพี่แอนครับทิพย์ธิดาศรัทธาทิพย์นะครับเจ้าของงานเขียนต้นฉบับบุษบาลุยไฟแล้วก็บทโทรทัศน์ด้วยนะฮะหรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อปราณประมูลครับ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งท่านเราบอกแล้วว่าเจอสายแซบนะฮะคุณผู้ชมฮะคนนี้แซบทั้งตัวจริงแล้วก็บทบาทที่ได้รับด้วยก็คือครูบัวภัทรสุดาอนุมานราชธนนะครับรับบทเป็นคุณพุ่มบุษบาท่าเรือจ้างครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครั บ ปักดูผิดที่ผิดทางนะฮะ
ใส่วิกด่วนค่ะ
ใส่วิกด่วนเลยครับ
แต่ว่าพวกเราให้ความเสมอภาคกับผู้ชายนะคะพี่แอนกับครู
ค่ะค่ะ
บุคคล
บัวค่ะ
เราไม่กดขี่
ส่วนน้อย
เราไม่
ไม่
เขา
กดขี่
กดขี่
อ๋อเพราะว่าในอดีตเนี่ยจากละครในเรื่องเนี่ยผู้หญิงโดนกดขี่มาเยอะแล้วใช่ไหมฮะ
อ่า
เออบอกเรื่องราวของบุษบาลุยไฟตอนนี้กำลังเข้มข้นเยอะมากกระแส
นะ ค่ะ
feedback แอบอัปเดตหน่อย feedback ทั้งสองท่านเป็นยังไงบ้างฮะได้ดูผ่านไป ทั้งหมดสองสัปดาห์แล้วเนาะหกตอนหกอี
ใช่หกตอนเต็มเต็ม
พี เป็นยังไงบ้างฮะ
ค่ะ
feedback ที่ได้รับเองพี่แอนนะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะชอบ แล้วก็จะมีท่านผู้รู้ <laughs> เข้ามาช่วยติชมมากมาย ซึ่งดีมากเลยค่ะ ดีใจมากที่ท่านสละเวลามาดูละครเราอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนทักเรื่องของประเด็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยในหนังก็คือพี่แอนนี่แหละเป็นคนจัดการเรื่องแบบศึกษาข้อมูลในการเขียนใช่ไหมพี่แอนฮะ
ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ ก็พยายามจะให้ถูกต้องที่สุดแล้วค่ะ
รวมไปถึงครูบัวด้วยที่ได้ได้เห็นเต็มๆเฉิดฉายมาก เราจะต้องเป็นไอดอลของยุคนั้นขนาดนั้นได้ศึกษาไหมคะว่าจริงๆแล้วนักเอ่อเขาเรียกว่าตัวละครของเราต้องยังไงคะต้องแสดงยังไงต้องเป็นยังไง
เอ่อต้องแสดงยังไงไม่แน่ใจเพราะว่าพยายามไปหาแล้วไม่ไม่เจอไม่ไม่เห็นว่าหน้าตาอะไรเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
คุณพุ่มนะคะนก จ้ะ ค่ะ จ้ะ
ก็เลยมั่วเอาเอง
จริงป่ะอันนี้อันนี้อันนี้เลย
คิดคิดเอาเองแล้วก็พ่ออีก็ช่วยด้วย
นั่นก็คือ ค่ะ
แล้วพี่แอนเขาก็ก็คือช่วย brief ด้วยใช่
ก็คอย ส่งการบ้านไปเขาเรื่อยๆเจออะไรก็ส่งมาส่งไปให้
ใช่ส่ง research มา
ก็คือคุณพุ่มบุษบาท่าเรือจ้างไม่ธรรมดาถึงขั้นเป็นเจ้าเขาเรียกว่าเขาเรียกเจ้าบทเจ้า
เขาอ่าน ค่ะ
อ่า
กลอนและเป็นผู้หญิงแล้วก็มีฉายาเป็นของตัวเองโอ้ท่านโดดเด่นยังไงทำไมถึงมีฉายาเป็นของตัวเองเลยคะถามถามพี่แอนก่อนก็ได้ในฐานะคนเขียนบท
ใช่ ก็คือการเล่นสักวามันต้องใช้ไหวพริบ แล้วก็ต้องมีความเจ็บแสบ คารมคมคาย
อืม
แล้วคนที่เจอล้วนแต่เป็นผู้ชายที่เป็นกวี
ค่ะ
เป็นอารักษ์
อ๋อ
เป็นพระมหากษัตริย์ก็มีที่หมายถึงว่าท่านที่โปรดปรานการ เล่นสักวาแต่เป็นผู้หญิงคนเดียวที่ได้ในสมัยนั้นที่ได้ไปเล่นแล้วก็ว่าสักวาไม่แพ้
ค่ะ
ไม่แพ้พวกเหล่านั้นท่านท่านเหล่านั้น
อ๋อ
จริงๆตัวตัวสักวานี่มันสามารถวัดได้เลยเหรอฮะในอดีตว่าแบบว่าเฮ้ยคนนี้เจ๋งหรือไม่เจ๋ง
เขาแต่งสดไงคะเขาต้องแต่งสดไงคะหรือ
ใช่แต่
อืม
หรือเจ้านายบางท่านน่ะก็จะจะมีจะมีกวีมานั่งอยู่ในเรือด้วยแล้วก็คอย
มีคนช่วยมีตัวช่วย ใช่
อ๋อ
กระซิบบอกเป็นที่ปรึกษาแต่คือคุณพุ่มเธอมาเดี่ยวแล้วเธอก็ไปเดี่ยวอย่างเงี้ย
ที่มีกระดานชนวนอยู่อันแล้วคุณ
ใช่เรา
ใช่
พุ่มก็
เราเขียน
เขา
ไล่
สด
ต้องเขียนสดพอคนนู้น
เลย
ใช่
ว่ามาเราก็เขียนตอบเหมือนเหมือนคล้ายๆเวลาเขาเล่นพวก
แล้ว ด้นสด
เอ่อลำตัดเพลงฉ่อยอะไรอย่าง
ครับ
อืม
เงี้ยค่ะ
อ๋อเซลก็ต้องเป็นคนที่มีไหวพริบแล้วก็มีทักษะมีความรู้ในเรื่องของการศึกษาด้วย
ใช่ บางทีเราก็ไม่รู้ว่าอีกคนจะว่าเราว่าอะไร
อืม
เราก็ต้องแบบอ่ะอีนี่ว่ามาอย่างนี้เดี๋ยวเธอเมืองอะไรเงี้ยคือก็จะมีเอ่อคือเรื่องสักวาไม่ใช่มีแค่เรื่องในวรรณคดีเท่านั้นเป็นเรื่องส่วนตัวของคนนั้นด้วยที่
ต้องแก้ ใช่
อ่ะ
เราจะแซวเขา
ครับ
ที่เราจะงัดออกมาว่าแบบ
อย่างเงี้ย ใช่ใช่ให้แสบกันไปเลยให้มึงอึ้งไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างพอเป็นในเรื่องอย่างนี้เองถ้าอย่างนั้นพี่แอนต้องแต่งสักวาใหม่เองเลยด้วยไหมฮะ
เอ่อถ้าเป็นอันที่คุณพุ่มว่าในอันเก่าๆหมายถึงว่าในตอนแรกๆตอนที่ตอนที่ลำจวนไปเห็นอันนั้นเป็นของจริงแต่ว่าไม่ทราบคุณพุ่มแต่งหรือเปล่าแต่เป็นมาจากประชุมสักวาสมัยรัชกาลที่สามแล้วเขาบอกว่าเป็นของผู้หญิงไม่ปรากฏชื่อผู้แต่ง
ครับ
อืม
ก็เลยเอามาให้คุณพุ่มว่าแต่ว่าไอ้ที่แบบว่าจะกี่ทุ่มห้าทุ่มเธอยังไหวนั่นพี่อีท
อ่านพออีก
เอ่อคุณพ่ออีทสุประวัติเป็นผู้
อ๋อพ่อ
แต่ง
แต่ง
อีทแต่งสักวา
เพิ่มเข้าไปใช่
ใช่ใช่ เพื่อชงให้มันมี feel
ใช่ก่อนที่จะส่งเข้าเข้ามาคุณพุ่ม
อืม ค่ะ
ครูบัวถือว่าเป็นบทผู้หญิงที่โดดเด่นมากในเรื่อง ตอนรับรู้สึกยังไงคะ รับเล่นแสดงเป็นคุณพุ่ม
ตกใจ <laughs> แล้วก็ดีใจเป็นเกียรติมากใช่ที่เล่นคนที่มีมีอยู่จริงแล้วก็แบบเราก็พยายามทำให้ดีสุดค่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ละบทกลล่ะคะครูบัวขาพอเห็นบทเห็นสคริปต์
ก็ก็คือตอบรับไปยังไม่เห็นบท <laughs>
อ๋อ
บอกไปก่อนว่าเล่นแล้วพอเห็นบทมาก็เท่านี้ค่ะก็ก็ทวนทุกวันตอนเช้าตื่นมาก็คือแยกแยกบทออกมาเลยแยกบทตัวเองออกมาทำทุกวันพูดทุกวันให้มันชินเพราะว่า
โอ้โห อาทิเช่นแปรงฟันอยู่ตอนเช้าครูบัวก็จะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ขนาดนั้น
อ๋อไม่ขนาดนั้นนะคะ
แต่ก็จะมีน้องหมานั่งอยู่แล้วก็อ่าฟังนะฟังนะ
ต้องท่อง
มีคนช่วยต่อบท
พูดให้มันชินใช่เพราะว่าไม่งั้นมันมันพอไปถ่ายแล้วมันไม่ชินแล้วมันจะเครียดไงคะเพราะว่าคนจะเยอะมากแล้วบทก็เยอะมาก
ใช่ไหม ครับ เอ๊ะอันนี้มันมันเหมือนหรือมันต่างกันตอนสมัยครูบัวเล่นเป็นละครเวทีนะฮะเพราะละครเวทีจริงๆเปาก็น่าจะต้องท่องเหมือนกันนะ
ก็ต้องท่องใช่ใช่ก็มันแต่อันนั้นจะมีแบบเรียกซ้อมล่วงหน้าอะไรเงี้ยก็คล้ายๆกันแต่ก็ต้องซ้อมเองแล้วว่า
ไม่จริงๆที่กล้าเขียนไปอย่างนั้นเพราะรู้ว่าเป็นบัวเล่นไง <laughs> คือหมายถึงว่ารู้รู้ว่าคนที่เล่นละครเวทีมาต้องจำบทเป็นหน้าๆเนี่ยได้
ความความลับเปิดเผย ครับ
ฝากความหวังเลยใช่ไหมคะพี่แอน
มั่นใจมั่นใจ
งั้น คราวนี้เราต้องถามครูบัวนิดนึงว่าหลังจากละครนี่จบเรียบร้อยแล้ว ยังมีกลอนจักรวาลไหนอยู่ในใจไหมคะ
อ๋อ ไม่มีค่ะทิ้งไปหมด <laughs> ไม่ใช่ตอนนี้ด้วยนะวันนั้นเลยถ่ายเสร็จก็คือเอาออกไปเลย
อ๋อเพราะเดี๋ยวของใหม่มันจะเข้ามาเรื่อยๆแล้ว
ใช่ใช่ใช่คือแบบว่าเอาออกไปจริงๆเลยเพราะว่ามันเยอะมากเยอะแบบจริง
เออ
แต่บรรยากาศการทำงานการ
ๆสนุกสนาน
การกำกับการแสดงของพ่ออีทก็น่าจะสนุกไหมฮะครูบัวฮะ
สนุกมากสนุกมากได้ความรู้มากด้วยแล้วก็ทำงานในทีมก็คือ
อืม
เป็นเหมือนครอบครัวค่ะเราอยู่กันมานานด้วยทุกทีมก็คือรักกันสนิทกัน
ครับ อืม
แบบสบายมากค่ะ
แต่แต่เท่าที่ฟังอยู่ดูทั้งหมดเนี่ยเรื่องราวของผู้หญิงก็ดูยังจะสนุกสนานเฟียสมากเลยนะแต่ว่ากลายเป็นว่าอย่างบทของคุณพุ่มบุษบาท่าเรือจ้างเนี่ยฮะใช่ไหมฮะดูเป็นคนที่มีการศึกษา
เข้า จ้ะ ใช
ห่รือมีความเก่งกาจเหมือนกันเยอะแยะเหมือนกันเลยแต่กลายเป็นว่าตัวละครหลักอีกตัวหนึ่งก็คือลำจวนก็คือบทเชอปรางดูเหมือนทุกอย่างมันตรงข้ามไปหมดเลยนะฮะพี่แอนมันมันมันยังไงให้เนี่ยสรุปสังคมในยุคนั้นในอดีตนั้นผู้หญิงเป็นยังไงฮะสภาพสังคมเอง
ค่ะ อืม
คือมันแล้วแต่ครอบครัวนะถ้าเราอยู่ในครอบครัวชนชั้นสูงเราก็จะได้เรียนแต่มันก็แล้วแต่อีกบางคนเป็นชนชั้นสูงแต่ผู้หญิงก็ไม่ได้เรียนเพราะว่าไปมุ่งมุทำอย่างอื่นเช่นแบบทำกับข้าวทำการฝีมืออะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ชนชั้นสูงหรือชาววังเนี่ยจะได้เรียนแต่ถ้าเป็นชาวบ้านร้านตลาดเนี่ยแม้แต่ผู้ชายก็ไม่ได้เรียนนะ
อืม ค่ะ
อ๋อ
ก็คือนอกจากคนไปบวชเรียน
ครับ
ถึงจะได้เรียนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็อย่างสมัยก่อนที่เขาเห็นไหมที่เขาวาด ภาพฝาผนังเนี่ย
ค่ะ
เขาตั้งใจจะวาดเป็นเหมือนบันทึกนะเพราะเขารู้ว่าประชาชนอ่านหนังสือไม่ออกเขาจึงบันทึกสภาพสังคมเช่นเรือเป็นอย่างนี้บ้านเป็นอย่างนี้เออ
อ๋อ อ๋อ ใช้ภาพวาด
ใช่ใช้ภาพวาดสื่อเพื่อให้ประชาชนที่ไม่
ค่ะ
อืม
ได้รู้หนังสือเนี่ยค่ะมาดูรูปแล้วก็รู้ว่าเออพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะได้รู้ มันอ่านการ์ตูนนะเนาะ อืม
อืม
อ๋อก็คือใช้ภาพวาดเพราะมันสื่อง่ายกว่าดังนั้นเราก็จะเห็นบท่บาทของช่างเขียนที่มีบทบาทมากๆด้วยในสมัยรัชกาลที่สามใช่ไหมฮะ
ใช ใช่ ใช่ค่ะใช่
นอกจากลำจวนแล้วคุณแม่ลำจวนออกมาค้าขายนอกบ้านได้เหมือนผู้หญิงยุคนี้เป็น working
จำปาใช่ไหม
woman เหมือนกันนะยังไงคะพี่แอน
ค่ะ ไม่เพราะว่าเขาเป็นเขาเป็นผู้หญิงที่แบบ เขาเรียกว่าเสรีชนก็คือไม่ได้เป็นข้า
อ๋อ อ๋อค่ะ
ไม่ได้เป็นข้าไม่ได้เป็นบ่าวใครเป็นเสรีชนจริงๆเขาเป็นครอบครัวลาวเก่าแล้วก็ขายผ้าไหมมาตั้งแต่สมัยก่อนนั้นแล้วคือลาวมีลาวหลักมีลาวเก่าลาวใหม่นะคะมีตั้งแต่ลาวอยุธยาลาวที่มาตั้งแต่สมัยกรุงธนสมัยรัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่สามอย่างเงี้ยแต่แม่ลำจวนนี่จัดว่าเป็นลาวเก่า
อืม
ครับ
ค่ะก็ สืบเชื้อสายในการขายผ้าอยู่แล้วแล้วก็ไปปะในสุนซึ่งเป็นพระเอกละครก็เหมือนเป็น เอฟ ซี
อ๋อ
ก็เลยไปเป็นเมียน้อยเขาทีนี้พอเป็นเมียน้อยแต่ว่าเป็นเมียน้อยที่มีอาชีพไงจึงไม่ต้องตกเป็นเบี้ยล่างของเมียหลวงมากนัก
อืม โอ
คือ้แม้แต่ไปอยู่ในเรือนของคุณนายนอบซึ่งเป็นคหปัตตานีแปลว่าผู้หญิงที่มีฐานะดีมีเจ้าของเป็นเจ้าของ
ค่ะ
อืมอืม
สวนมากมายเลยตรงหลังวัดทองอ่ะสวนผลไม้
อ่า
ก็คือเมียหลวงถูกต้องไหมคะ
คือเมียหลวงคือนิสุนนะเธอตกถังข้าวสารคือหมายถึงว่าเธอเป็นพระเอกละครแล้วเป็นนายโรงแล้วก็ได้เมียรวยเข้าใจ
อ๋อ ก็คือรูปหล่อ
พล็อตพล็อตพล็อตคุ้นๆเหมือนสถานการณ์ปัจจุบันเรายังเห็นอยู่นะฮะ
ไหม ทีนี้ทีนี้พอเขาได้เมียรวยเขาก็สบายไงคือคือหมายถึงว่าเขาก็หารายได้จากอาชีพเดิมเขาก็คือเป็นนายโรงละครนอกแต่ว่าฐานะเขาก็เป็นปึกแผ่นสบายไม่ต้องดิ้นรนมากเพราะว่ามีภรรยารวยและ
อื ม
อื
แล้วแม่ของลำจวนก็เป็นภรรยาน้อยแต่ว่ายังต้องทำมาหากินเลี้ยงตัวเอง
อ๋อ แต่ก็
อืม
อืม
ทำให้เห็นว่าถ้าผู้หญิงไม่ว่าจะยุคไหนถ้าหาเงินได้ก็สามารถเป็นอิสระได้ในระดับหนึ่งนะ
ใช่ใช่ใช่
เอ๊ะทำไมเหมือนผู้หญิงปรับปรับทุกข์ทำความเข้าใจกันเองนะอันนี้ยังไงนะอืมอย่างอย่างอยากฟังในมุมครูบัวบ้างค่ะพอไปเล่นบทนี้เองเนี่ยเห็นบทบาทสถานะของผู้หญิงในสมัยนั้นยังไงบ้างสมมติถ้าเกิดเทียบกับปัจจุบันเองมันเปลี่ยนแปลง
นะ
เหมือน
แตกต่างไปมากเยอะไหมฮะ
หมายว่าตัวตัวเด่นๆของเรื่องอะบูว่าบูว่าแบบมีความสมัยใหม่อะมีความแบบว่ามองมองก้าวหน้าบัวปลื้มตัวแม่แม่จำปามากเพราะว่าบัวว่าแบบนางแบบ
อืม
business woman อะนางแบบว่าออกไปค้าขายแบบว่า active ส่วนคุณพุ่มเนี่ยบัวก็จะล้อว่านางมีเจ้ามีร้านซีล็อก
ร้านร้านซีร้านซีหลอกคืออะไรฮะ
<laughs> ใช่ใช่
ใช่คือ
ใช่ใช่
คือ
คือหนังสือสมัยก่อนไม่มีโรงพิมพ์เขาใช้คัดเอาแล้วเธอก็แบบ
เป็นร้านซีหรอ
เป็นโรงงาน
อ๋อ
เออคือบัวก็บอกว่าเนี่ยเป็นร้านซีล็อก
ซีหรอก
ก็คือคัดหนังสือ
ใช่รับจ้างคัดหนังสือ
ใช่
อ้าวแต่ก็ก็รู้หนังสือก็เขียนหนังสือได้
ถูกใช่แล้วก็เป็นร้านซีล็อก
ใช่เพราะว่าเธอเธอเป็นลูกเจ้าขุนมูลนายแล้วเธอก็ไปเป็นสาวชาววังมาก่อนแต่เธอเฟี้ยวไงเธอก็ขอกราบบังคมทูลลามาแล้วอ้างว่าจะมาอยู่กับพ่อ
อืม
อ๋อ
ที่จริงนางมาปิ๊งกับเจ้านายอีกพระองค์หนึ่ง
อื
อ
มที่มาที่ไปแล้วเปิดร้านซีล็อกด้วยเ
ื ม
ใช
ป็นความเก๋
่
อืม
และอีกอย่างหนึ่งคือต้องอยู่บนเรือนแพอย่างนี้เหรอคะคุณพุ่ม
ค่ะใช่ใช่
คือคือยังไงคะทำไมถึงสมกับฉายา
เอ่อถ้าเรือถ้าเรือจ้างก็คือเรือมาจอดเยอะ
บุษบาท่าเรือจ้าง จ้ะ
ค่ะแล้วก็คือเรือคนที่มาให้ซีล็อกนั่นแหละจริงๆแล้วแต่ไม่ก็คือเพื่อนเพื่อนผู้ชายด้วยที่แบบมาต่อกลอนมาคัดกลอนมาซ้อมกลอนมาว่าสักวาอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆเรือนแพเนี่ยก็อยู่หน้าบ้านเจ้าคุณพ่อเธอ
พ่อ
อ๋อ
คือคือคุณพ่อเขา เป็นเป็นขุนนางสำคัญก็จึงต้องอยู่ตรงนั้นเป็นเป็นบริเวณที่เขาเรียกว่าวังท่าพระปัจจุบันก็เป็นมหาลัยศิลปากรนั่นคือ
อืม
อ๋อ
นั่นคือตัววังท่าพระแต่หมายถึงว่าเรือนของคุณพ่อก็อยู่ใกล้ๆเพราะเวลาเจ้านาย
ตรงนั้นเลย ติดนะ
ครับ
เรียกหาก็จะได้ได้แล้วทีนี้แพก็เลยตั้งอยู่หน้าเรือนเจ้าคุณพ่อคือเธอก็ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวซะทีเดียวเธอก็ว่าไป
อืม
เดินเดินไปได้
มาหาสู่ไป รักษาพยาบาลเวลาเจ้าคุณพ่อป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อหา location ถ่ายทำกันยากไหมคะ
เออก็ไปอยุธยาบ้านบ้านเรือนแพค่ะเป็นเรือนนตยาก็ไปชั่วโมงกว่า
อืม อืม หามุมที่ใช่ที่สุดด้วย
แล้วก็ก็ตัวเรือนก็คือถ่ายในเรือนแต่ว่าในในแพก็สร้างแพสร้างแพขึ้นมาเลยริมน้ำก็ทุกครั้งทุกคิวก็จะมีคนสังเวยลงไปในน้ำ
ครับ
แล้วแล้วเวลาฝนตก
คือคือแล้วตกน้ำ
ฝนตกแพเธอก็จะมีเห็ดขึ้น
ตกน้ำใช่แล้วก็เห็ดขึ้นในราราขึ้นในแพ
อ่า
ค่ะมองไปก็อืม
มีเห็ดขึ้น
อืมเห็ด
แต่เห็นเห็นเขาแซวกันเยอะบอกว่านักแสดงทุกคนแบบโอ้เจอทั้งร้อนเจอทั้งฝนเจอทั้งหนาวเชอปางนี่ตกน้ำ
เชิญนางตกน้ำ
ตกน้ำ
อะไรไม่รู้กี่
พี่รักก็ตก
ตลอด
รอบบ้าง
น้ำทีมไฟ
ใช่
แต่คนที่ happy สุดคือพ่ออีทแข็งแรงมากเพราะ
ก็ตกน้ำ ใช่ แข็งแรงสนุก
อืม
สภาพอากาศทำอะไรพ่ออีทไม่ได้
โอ้โหสุดยอด
เพราะว่าก็นั่งอยู่หน้ามอแล้วก็แบบว่าพัดลมจ่อมีขนมวางเรียงราย
ไม่แต่แต่ท่านเป็นผู้กำกับที่ไม่ใช่นั่งสถิตอยู่ตรงนั้น
ใช่ใช่
ครับ
นะวิ่งไปหน้าไป
active อ๋อ
อืม
หน้าเซตตลอดเวลาอืม
ใช่อยู่หน้าเซตตลอดค่ะ
จริงหลายฉากที่เราเห็นในบุษบาลุยไฟเองพี่แอนน่าจะทำการบ้านเยอะไหมฮะอย่างเมื่อกี้ที่พี่กิฟถามเรื่องเรื่องของฉากเรื่องของ location มันน่าจะต้องทำการบ้านลงพื้นที่ในการไปศึกษาไปดูจริงๆว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงบ้างตามวัดวาต่างๆด้วย
วัดอะไปดูจริงๆวัดวังอะไรต่างๆที่
อืม
ที่คิดว่าเราจะเอามาใช้อะเราก็ไปดูแล้วพอดีพี่อิทเขาเป็นคน มีเป็นคนย่านบางกอกน้อยตรงนั้นเขาทะลุปุโปร่งหมดเลยว่าคลองไหนไปคลองไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สบายเลยเราก็เบาแรงลง
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ล่าสุดมีอีกหนึ่งฉากที่แบบทำเรายิ้มมากเลยอ่ะไม่น่าเชื่อว่าสมัยก่อนเขาจะแอลเอิงได้แบบน่ารักขนาดนั้นเพราะว่าแม่หนูลำจวนเขาแอบไปท่องกลอนไว้จนพระเอกเขาจำขึ้นใจที่มาที่ไปฉากหวานตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่แอนแล้วใครจำกลอนตรงนี้มาจากไหนคะเป็นกลอนสำคัญในประวัติศาสตร์หรือเปล่าคะ
ไม่คือจริงๆแล้วพี่ตั้งใจว่าจะเอาต้องใช้กลอนนี้เพราะคนชอบ จำติดใจว่าเป็นกลอนของสุนทรภู่และจริงๆแล้วเป็นของ
อ๋อ
ครูมีซึ่งพี่ต้องการจะแก้
มี
อ๋อ
<laughs> แก้ข้อมูลนี้ให้คนรู้ว่านี่ของครูมีนะแบบอยากจะเชิดชูครูมีก็เลยเลือกบทนี้มาเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกลอนนี้ไปอยู่ในนิยายและในละครหลายเรื่องที่เป็นพีเรียด
อ่า ค่ะ
ครับ
แต่ว่ายังไม่มีใครมาพูดว่ามันคือของใครแล้วแต่งจากอะไรพี่จึง ตั้งใจเอามาใช้เพื่อจะแบบ แก้ข่าว
อ่า
ค่ะ
แก้ข่าวให้เจ้าของบทประพันธ์ตัวจริงอย่างเงี้ยค่ะ
พี่แอนโชว์สักนิดหนึ่งได้ไหมคะจำได้ไหมคะ
ถึงมีเพื่อนเหมือนพี่ไม่มีเพื่อน เพราะไม่เหมือนนุชนาถที่มาดหมาย
อย่าอย่า
มีเพื่อนเล่นก็ไม่เหมือนมีเพื่อนตายมีเพื่อนชายก็ไม่เหมือน
เพื่อนตาย มี มีเพื่อนกิน
ไม่ใจแล้ว
<laughs> ไม่ใช่หรอก
เพื่อนกินนี่ work สุด <laughs> เพื่อนชวนกันกิน
เพื่อนชม
ชม
ค่
เออ
แล้ว
ะ
ปักเกือบจะจำเป็นเพื่อนกินแล้วนะ
ทำไมชายกับชมอ่ะ ทำไมชายกับชมอ่ะชายคือชายตามองเงี้ยเหรอ
ไม่เพื่อนชายก็แบบหมายถึงเพื่อนผู้ชายหรือจะเหมือนมีเพื่อนชมมี
หรือเพื่อนผู้ชาย และชมอ่ะ
ชมไงชมกันชมกันชม
แฟนน่ะเหรอ อ๋อชมอาจารย์
ชื่นชมชม
ชง
อ๋อ
ชิดอะไรอย่างงี้อ๋
ชง
ชมเชยอ่ะ
ชมชิดชมแหม
อ
ชิดชมชิดชม
หล่อน
เราก็จะเห็นว่าพี่แอนเนี่ยละเอียดมากตั้งใจจะแก้ประวัติศาสตร์ท่อนนี้ความเข้าใจผิดจริงๆเพราะว่าพอเจ้าหุ่นไปท่องปุ๊บก็จะถามกันว่าเอ๊ะรู้จักกรนี้ได้ยังไง
ให้แต่งใช่
เออใช่
ใครแต่งทำไม
พี่เน้นมากแค่แล้วมีการต้องมีตัวจริงด้วยมายืนยันว่าฉันแต่งนะนะไม่ใช่ของสุนทรภู่คือคือ
ขยี้ อื ม
อืม
คือเจตนาต้องการจะบอกว่าในสมัยนั้นมีกวีมากมาย
ครับ
อ่าค่ะ
นอกจากท่านที่ดังกล่าวมาแล้วดูดูไปเรื่อยๆค่ะจะเราจะเปิดตัวกวีหรือผลงานของท่านถึงไม่มีตัวก็มีผลงานมากล่าวถึงเสมอซึ่งเป็นงานในสมัยนั้นค่ะ
อืม ค่ะ
ส่วนนอกจากคุณพุ่ม มีอีกหลายท่านใช่ไหมสุนทรภู่
ใช
มี่อีกหลายคนเลยที่อาจจะได้เห็นความรุ่งเรืองของในช่วงที่เป็นวรรณกรรมในยุคนั้นด้วย
ใช่ค่ะค่ะสมัยนั้นคือทั้งวรรณกรรมทั้งจิตรกรรมทั้ง
ครับ
ศิลปะหลายอย่าง
โค้ดเยอะมากจำได้แบบลิลิตตะเลงพ่าย
อืม ใช่ใช่เนี่ยเป็นคนหาก็เลยก็ถือโอกาสไงในเมื่อคุณพุ่มเป็นครู
เออละเด่นเออ
คือไม่ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้มายัดยัดเยียดนึกออกไหมถ้าเราแบบอยู่ๆนางเอกก็ไปยัดเยียด
ครับ
อืมอืมอืม
ก็เลยแบบว่าอ่ะคนนี้เป็นครูครูก็ต้องสอนก็ไปหา
อะไรมาให้อ่าน
งานที่ดีๆมาให้อ่านเช่นงานที่คลาสสิกงานที่ satire ก็มีนะ
อ่า
ละเด่นลันไดก็มีสมัยใหม่
เออแบบประชดสังคม เอ่อเรื่องที่บอกว่าเป็นผู้หญิงแต่งเอ๊ะแล้วใช่ผู้หญิงแต่งไหม
อ่ะใช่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 
ครับ
เนี่ยเธอก็เอามา
ใช่
ค่ะ
มาแฉไม่ใช่แฉหรอกมา
เป็นครู มา
มา
ทำนำเสนอให้เกิดการ
เออมานำเสนอให้
present หน่อย
discussion เออ
เออเออ
แล้วตัวตัวจริงอ่านไหมฮะครูบัวฮะ
ไม่อ่าน ค่ะ
<laughs> สั้นๆเลยสั้นๆเลยเหรอ
อ่านไม่รู้เรื่องอ่านละเด่นอ่านละเด่นเพราะว่าโบเคยทำ musical ละเด่นลันไดก็เลยอ่าน
อื ม
อ่า
อันที่เป็นเป็น original เขาที่แต่งไม่จบ
อืม อืมอืม
ใช่แล้วก็กำกับอันนั้นเป็น musical
ตอนเรียน
อืม
no มหิดลสี่ปีที่แล้วที่มหิดล
อ๋ออืมอืม
ไม่ไม่นานครูบัวยังไม่นาน
college ไม่นานไม่นานไม่นาน ก็ไม่ไม่นานกับตอนเรียนหรอกไม่นาน
<laughs> แต่จริงๆเราเห็นเห็นหลากหลายเรื่องราวเนาะประวัติศาสตร์บทกลอนด้วยพี่แอนฮะถ้าย้อนหน่อยอะไรทำให้พี่แอนแบบสนใจพวกนี้แล้วก็แบบรู้จักเจ้าบทเจ้ากลอนเยอะเหมือนกันนะเรื่องราวของประวัติศาสตร์ข้อมูลเป็นเพราะอะไรพี่แอนฮะ
เอกไทยไงเอกไทย
ไม่ไม่มันอยู่ในสายเลือดอ่ะ
ก็คือพี่แอนเรียนจบตั้ง
พี่พี่ไม่ก็คือพี่เอกละครเหมือนบัวนี่แหละแต่พี่เอกไทยหมายถึงว่าเรียนไทยให้หน่วยกิตแบบ
เท่า
ชิฟเป็นอะไรได้หมดเลยเพราะว่าเพราะว่าขี้เกียจเรียน
อ๋อ
คือหมายถึงว่า
<laughs> เอ๊ะลำ
คือหมายถึงว่า
สวนทางกับลำจวนเลยนะฮะ
คือหมายความว่าเป็นคนชอบอ่านชอบเขียนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรียนภาษาไทยก็เหมือนชีวิตประจำวันไม่ต้องไปนั่งแบบท่องนู่นท่องนี่อ่ะ
อืม
ครับ
มันเหมือนกับใช้ชีวิตไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
แล้วก็ไปเล่นละครทำ
ในเรื่อง
อืมอืมอืม
ละครเนาะแล้วก็อ่านหนังสือเขียนหนังสือ
จ้ะ ในเรื่องยังมีความเหลื่อมล้ำอีกหลายอย่างเหมือนกันเราเคลียร์ใจกันเรื่องสาวๆเก่งในยุคนั้นไปแล้วนะคะพูดถึงการเข้ามาอย่างเจ้าฮุนนี่ก็เป็นชาวจีนด้วยแล้วก็มีในมุมของชนชั้นเยอะเหมือนกันเนอะพี่แอนกับครูบัวค่ะตรงนี้ต้องการจะถ่ายทอดเรื่องอะไรเป็นหลักด้วยไหมคะ
อืม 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 ไม่คือเวลาเราเล่าเรื่องประวัติศาสตร์อะค่ะส่วนใหญ่เราจะเล่าเป็นตัวละคร ในสังคมชั้นสูงเนาะหมายถึงว่า
อืม
ส่วนใหญ่นะ
จ้ะ
นน้อยเรื่องที่จะแบบเล่าเรื่องสังคมรวมๆอะค่ะก็เลยอยากจะให้เห็นว่าในสังคมอะ มีมีหลายชาติพันธุ์ด้วยเรื่องนี้ให้เห็นเลยว่ามีหลายชาติพันธุ์แล้วก็ชนชั้นต่างๆสามัญชนเจ้านายอะไรเราเรามีให้เห็นหมดอะค่ะว่าสังคมสมัยก่อนอะเขาอยู่ด้วยกันอย่างแบบ เข้าเข้ากันได้เขาเขา แม้แต่แบบคนนั้นเป็นลาวคนนี้เป็นจีนคนนี้เป็น
ค่ะ
มีแขกด้วยเออ
ฝรั่งคนนี้เป็นแขก
อ๋อ
ก็อยู่กันอย่างแบบ
คนละศาสนาก็มี
อยู่หมายถึงว่าในสังคมของพระนครของบางกอกตอนนั้นน่ะทุกคนก็อยู่ร่วมกันได้อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเหมือน
เพราะเหมือนอย่างสัปดาห์ที่ผ่านมามันจะเห็นการเข้ามาของหมอบรัดเลย์
อ่า หมอ
เอมิ
อืม
ฝรั่ง
ลี่ด้วยใช่ไหมฮะนักวิทยาการทางการแพทย์
ใช่
อืม
เข้ามาในยุคนั้นมันก็จะเห็นความหลากหลายจริงๆมันเรียกว่าเป็น diversity
อืม
ที่มันเห็นเรื่องของความหลากหลายผ่านตัวบุษบาลุยไฟด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วก็ขณะที่ประเทศอื่นๆน่ะบางทีเขามีการกีดกันเรื่องชาติศาสนาเนอะแล้วเขาก็แบบหมายถึงว่ารัฐะของประเทศนั้นๆก็จะมีปัญหากับชาวต่างชาติชาวต่างศาสนาแต่รัฐะไทยอ่ะไม่มีแล้วก็อย่างความเป็นอเมริกันโปรเตสแตนต์มิชชันนารีของหมอทั้งสองคนไม่ไม่ใช่หมอทั้งสองคนหมอบรัดเลและภรรยาเนี่ยทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นคนผัวเดียวเมียเดียว
อืม อืม
อื
อ๋
ในท่ามกลางแบบ
ม
อ
ในท่ามกลางแบบแม้แต่เจ้าคุณพ่อของคุณก็จะมีหลายเมียหลายลูกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
พ่อแม้แต่พ่อของนางเอกซึ่งไม่ใช่เป็นเจ้านายแต่ว่าพอมีเงินหน่อยทุกคนก็เป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
ครับ
หรือหรือเจ้าคุณอินทราอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
แต่ทีนี้คุณทำไมถึงรักเดียวใจเดียวอุ้ยไม่มีจริงหรอกผู้ชายสมัยก่อนรักเดียวใจเดียวมีเพราะเขาเห็น
อืม
เห็นหมอแบรดลีย์เป็น
กับเอมิลี
เป็นไอดอลของเขา
ไอดอล
เขารู้สึกว่าความรักแบบนี้ครอบครัวแบบนี้ดี
เออ ค่ะเข้ามาเปลี่ยนเยอะมากๆรวมไปถึงมาสอนหนังสือด้วยซึ่งก็เป็นจุดเปลี่ยนของสังคมไทยในยุคนั้นเหมือนกันใช่ไหมคะครูคะ
อืม อืม ค่ะ ใช่ค่ะเออหมอประเลเป็นคนพิมพ์หนังสือไง
อืมมีโรงพิมพ์
ก็ทำให้แบบแทนที่จะมาซีล็อก
เออ
ใช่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 
เอาหมดบทบาทเลยเหรอฮะ
ไม่หมดเพราะสุดท้ายเขาเป็น illustrator กับหุ่น
อ๋
อ๋
เขายังวาดกัน
อ
อ
วาดแล้วเป็นแบบว่ามีคำบรรยายข้างๆเขา
ตายแล้วครูบัวใบ้แล้วจะได้ดูตอนต่อต่อไปใช่ไหมคะ
เขา co co-write กัน
อืม
หกตอนไปแล้วเนาะ
สนุกมากอ่ะอืม
ตอนที่เจ็ดแปดเก้าครูบัวฮะเจ็ดแปดเก้านี่คืนนี้ละสองทุ่มสิบห้านาทีเสาร์อาทิตย์ด้วยจะได้เห็นอะไรแบบสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ใช่ เนี่ยเดี๋ยว เห็นลำจวนเปียก
ฮะ
ลำจวนเปียก
ลำจนเปียกเลยเหรอฮะ
ตกไปไปลูกหมาตกน้ำเลย
เหรอคะแล้วครูบัวเอง
<laughs> พุ่งเหลาเลยได้ข่าวว่าพุ่งเหลาเป็นโลมาลงไปเลย
ค่ะ เออ
กระโดดกระโดดลงไป
<laughs> ใช่
เออแล้วครูบัวเองอะคะ
เนี่ยโบก็อยากดูอยู่เพราะว่าไม่ได้ดู
มีมีมีท่อนมีฉากตัวเองออกอีกไหมคะ
มีตอนลากนางขึ้นมาค่ะ
อ๋อ
อ่า
จะได้เห็นเนี่ยอุ้ยสัปดาห์นี้
โอ้
อ่าพุ่งมาถึงบ้านบัวเลย
ใช่ไหม <laughs> อ๋อพุ่งพุ่งทีเดียวถึง
อ๋อก็
พุ่งทีเดียวถึงถึงแพเลย
เลยเหรอ
ก็คือจะได้เจอกันกับไอดอลเขาตัวเป็นๆอยู่แล้ว
นางจ้องอยู่แล้วอ่ะบ้านคุณพุ่มอยู่นี่นาง
อ๋
อ๋
ก็เล็งมาเลย
นางเลอยู่ทุก
อ
อ
แสดงว่าหลังจากนี้จะเข้มข้นแล้วเพราะตัว
ตลอด
นางจะแบบ
ลำจวนเองเนี่ยจะได้เจอไอดอลของตัวเองแล้วก็จะได้เห็นบทบาทของครูบัวหรือคุณพุ่มในบุษบาท่าเรือจ้างเข้ามามีอิทธิพลกับตัวลำจวนมากขึ้น
นางจะย้ายบ้านแล้ว ใช่
ค่ะ
เนาะ
พี่แอนเรื่องราวแบบนี้ ThaiPBS ชอบแฟนๆติดตามเยอะจะมีบทละครแบบนี้ทางช่องเราอีกไหมคะ
ก็มีหลายๆแบบค่ะ <laughs> เราจะไม่มีแบบเดียวค่ะเรามีหลายแบบ
จะหลากหลายมากให้เราติดตามนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะตอนนี้กระแสในโซเชียลมีเดียติดแฮชแท็กกันได้เลยมีแนะนำไหมคะต้องแฮชแท็กบุษบา
บุษบาลุยไฟ
บุษบาลุยไฟ
ลุยไฟเลยนะเออประมาณนี้
แล้วก็ชมกันได้เนาะทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์สองทุ่มสิบห้าทางไทย
ค่ะ
พี บีเอส
จ้ะ
แล้วก็ทางย้อนหลังวิภาด้วยนะครับแอปพลิเคชัน
บัวชอบโหลดเดี๋ยวดูทีเดียวสามตอน
ดูได้หมดเลยครบเลย
ใช่ทีละสามตอนทีละสามตอนศุกร์เสาร์อาทิตย์
งั้นวันนี้ขอบคุณทั้ง
<laughs>
สะใจ
สองท่านก่อนนะคะ
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับแม่